สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะคะ หนูออกมานอกบ้านแล้ว โอ้โห แดดดีค่ะ อยู่ที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกองศานะคะ วันนี้ บ่ายโมงครึ่งค่ะ อากาศดีแดดดีมากนะคะ ตากหมูไว้ค่ะ หมูแดดเดียว วันนี้จะมาทำการตัดแต่งกิ่งกุหลาบนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยหนูตัดไปเกือบหมดแล้วนะคะ อันไหนมันยังดอกยังสวยอยู่ก็ปล่อยไป อันไหนมันร่วงเราก็ ตัดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่ปุ๋ยได้เลย สีแดงนั้นกำลังงามค่ะ อันนี้ก็รอให้แดดหน่อยแล้วจะตัดแล้วนะคะ อดอกผักชีนี่ค่ะ ก่อนจะตัดก็ชมกันก่อนแล้วค่อยตัดนะคะ เก็บภาพความทรงจำดีๆไว้ แดดค่ะวันนี้แดดดีเลยแหละ ตอนนี้กำลังร่วงนะคะ ดูกลีบกุหลาบนะคะร่วงเต็มสวนเลยนะคะ เลยลามไปบ้านเขานู่นอีก นี่ค่ะ อันนี้บานเต็มที่นะคะ บางดอกก็ที่บานก่อนก็ร่วงไปแล้วนะคะ จริงๆอยากจะตัดเหมือนกันละค่ะ แต่ก็เสียดายเก็บไว้ดู หน่อยนึง แต่วันจันทร์อังคารนี้เขาบอกว่าฝนจะตก วันนี้เมื่อคืนนี้ก็ลมแรงมากนะคะ ลมทั้งคืนเลยค่ะนะเช้ามาก็ยัง ไม่ค่อยหายนะคะ เนี่ยบางดอกก็ร่วงเน่าก็มีนะคะ ดูใกล้ๆแล้วจะเห็น แต่รวมๆแล้วก็ยังงามอยู่ หนูก็เลยปล่อยไปก่อนนะคะ เสียดาย เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ เนี่ยแห้งๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มา มาตัดต้นนี้กัน ต้นนี้หนูตัดออกหมดแล้วนะคะ เอาไปปักแจกันไว้ แล้วก็ก้านมันสองสามก้านหนูก็ตัดเสียบน้ำจะไปปัก ชำดูว่ามันจะติดไหม นั่นแหละค่ะ มาค่ะ ดูไกลๆเหมือนยังสวยนะคะ แต่ถ้าดูใกล้ๆก็ไม่ได้สวยไม่ได้งามแล้วแหละ ถุงมือ ถุงขยะ ถังขยะ ถ้าสูงก็เอาบันไดมานะคะ พูดแล้วก็ลืม หนูซื้อกรรไกรแบบยาวๆมาอยู่นะคะ แบบมาตัดน่ะ ลืมเลยอ่ะว่าจะเอามา ตัดประมาณก้านใบที่หนึ่งที่สองนี่แหละค่ะเนี่ย ถ้ามันมีก้านนี้มันมีห้าใบแล้วก็ถือว่าแก่แล้ว ก็ไม่เป็นไร อันนี้สามใบนี้ยังไม่แก่ ก้านมันยังไม่แก่ ถ้ามันมีสามใบนะคะ ตัดลงมานี่ นี่ค่ะ ก้านใบมันเนี่ย กิ่งไม้มันจะต้องแตกตรงนี้ ตัดตรงนี้นะคะ ที่สองที่สามได้เลย นี่ นี่ค่ะ เนี่ยชอบเริ่มเลยอันเนี้ย ก็ตัดเลยนะคะ ตัดแล้วเอายาป้ายปูนป้ายอะไรไหมไม่ป้ายนะคะ ตามธรรมชาติเลยค่ะ ไม่เป็นไรก็ทำแบบนี้ทุกปีอยู่แล้ว จะตัดหมดเลยนะคะ วันนี้ จะไม่เหลือไว้แล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ มันร่วงมันไอ้นั่นหมดแล้วค่ะเนี่ย มันไม่สวยแล้วล่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย ก็จะตัดออกหมดเลยนะคะ ให้เลยก้านดอกมาหน่อยนึงค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ประมาณนี้สี่ห้าเซนนั่นแหละค่ะ สี่ห้าเซนนี่นะคะ ดูใกล้ๆกันเลยนะ นี่นี่ค่ะ ประมาณนี้สี่ห้าเซน นี่ค่ะ ก้านใหม่ก็จะแตกมาตรงนี้ กุหลาบบางสายพันธุ์มันจะก้านสั้นนะคะ อันนี้มันก้านยาว นี่หักหมดแล้วค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราค่อยไปเก็บทีหลังได้นะคะ อืม สีแดงนี่ก็เหมือนกันนะ ตัดไปได้เลยดอกไหนที่มันร่วงแล้ว เนี่ยค่ะ พอเราตัดเห็นไหมคะเนี่ยมันแตกมาแล้วเนี่ย แดงๆนี่แตกใหม่ เนี่ย ตัดเร็วก็จะแตกเร็วค่ะ ตัดช้ามันก็เลยเริ่มแตกช้านะคะ ตัดให้เร็วขึ้นค่ะ แค่นั้นแหละ ก้านเนี่ยยาวเนี่ยก้านสวยเลยเนี่ยค่ะ แบบนี้เอาไปปักชำกิ่งดีมากนะคะ เนี่ยก้านแบบนี้ แต่หนูปักไว้เยอะละ ก็เลยไม่เอานะคะ วิธีตัดแต่งกิ่งกุหลาบเลื้อยนะคะ ก็ประมาณนี้ ใส่ถุงมือยาวๆหน่อยก็ดีนะคะ เนี่ยเกี่ยวเนี่ย ตรงนี้มันเป็นช่องว่าง <laughs> มันเกี่ยว หนามเกี่ยว อันนี้เอากรรไกรสีแดงมาตัดดีมากนะคะ กรรไกรนี้ เบามือเลยค่ะ สีขาวน่ะอันเก่าใช้มาหลายปีแล้วแหละ ก็ทำความสะอาดอยู่นะ เอาไปฝน เอาไปรับอยู่ รับเองนี่แหละ เนี่ย มีคนถามว่าทำไมต้องตัด ตัดทำไม ตัดเพื่อให้กิ่งใหม่มันแตกนี่แหละค่ะ แล้วถ้าไม่ตัดมันแตกไหม แตกค่ะ แต่ว่ามันก็จะทำให้เป็นลูกเนี่ย เป็นลูกเป็นเมล็ดใช่ไหมคะ มันก็จะดึงสารอาหารมาเลี้ยงตรงนี้เยอะ เยอะกว่าไปที่อื่น มันจะทำให้ต้นน่ะโตช้า นั่นแหละค่ะ ถามว่าที่อื่นตัดไหม ตัดค่ะ สวนใหญ่ๆเขาก็ตัดเหมือนกัน สวนใหญ่ๆที่เราเสียเงินเสียทองเข้าไปดูเขาก็ตัดค่ะ เขายิ่งแบบเอาคนงานลงตัด พึบพึบพึบเร็วกว่าเราอีกค่ะ ตัดนะคะ ของเขาถึงสวย เป็นพุ่มเป็นพวง กิ่งไม่เกะกะไม่เก้งก้างนะคะ เป็นพุ่มงามนะ เขาใช้ทั้งคนใช้ทั้งเครื่องตัดนะคะ เขาถึงได้งามขนาดนั้น จัดการดีดีกว่าเรา อันนี้เราปล่อยไปนี่ไหมนะ เขาจะแบบว่าบังคับให้ออกดอกตามฤดูได้เลย เดือนห้าเดือนหกแล้วไปอีกรอบหนึ่งเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยเขาจะตัดแต่งกิ่งบังคับให้ออกเป๊ะๆได้เลยอะถ้าของเขานะคะ ต้องตัดค่ะ ไม่ใช่ว่าเราคิดเองนะคะ ดูมาจากเขาอีกทีนั่นแหละค่ะ ทำตามเขาก็เห็นผลดีนะคะ เขาเรียกอะไรนะศิษย์มีอาจารย์เหรอ <laughs> ศิษย์มีอาจารย์ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะฉีดยานะคะ วันที่ลมไม่แรงนะคะ กลางคืนก็ได้ค่ะ ฉีดกลางคืน ลมไม่แรงแล้วก็ฉีดยานะคะ หนูชอบฉีดกลางคืนนะคะ ลมไม่แรงแล้วก็คนเข้าบ้านหมดแล้ว ฉีด เกรงใจข้างบ้านเขา เดี๋ยวไปตัดข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะด้านใน ไม่เยอะหรอกค่ะ ถ้าตัดจริงๆนะคะ ตัดจริงๆก็ไม่ถึงสามสิบนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บนะคะ เนี่ย แดดดีอย่างเงี้ย ตัดแล้วก็เก็บง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่สีแดงก็ตัดไปเหมือนกัน ตัดช่วงมันแห้งๆ ดินแห้งๆเงี้ยมันเก็บกวาดง่าย แต่ถ้าไปทำวันที่ฝนตกหรือฝนตกแล้วมันจะเปียก มันจะเก็บกวาดยากค่ะ ทำความสะอาดยากนะคะ จันทร์อังคารนี่ฝนจะตก เสาร์อาทิตย์นี่ วันนี้แดดดี พรุ่งนี้ก็เหมือนจะไม่มีแดดนะคะ ก็เลยเอาวันนี้แหละ ฤกษ์งามยามดี ไม่ต้องนับนะคะ ตัดผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ตัดตัดไปเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันอีกทีนะคะ โอเค เนี่ยด้านในเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกกัน ตอนนี้หนูเดินออกมาด้านนอกแล้วนะคะนะก่อนจะตัดก็เดี๋ยว ถ่ายวิดีโอให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ นี่ด้านนอกนะคะ นอกรั้วของเรา ก่อนตัดแต่งกิ่งค่ะ ต้นใหญ่นี้ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลายวันแล้วแหละ นี่ค่ะ ตัดออกเยอะเลยค่ะ บางเลยนะคะเนี่ย แต่ต้นโน้น ตอนนี้ก็ยังมีลมอยู่นะคะ เริ่มตัดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก้านใบที่สาม ก้านใบที่สี่นี่แหละค่ะ ตัดไปเลยค่ะ สีแดงก็ตัดไปเลยนะคะ เนี่ยมันร่วงแล้วเนี่ยเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ตัดไปเลย มันดอกรอบต่อไปมันจะได้มาพร้อมๆกันค่ะ ถามว่ามีไหมมีนะคะ แต่ไม่เยอะแค่นั้นเอง ก็ตัดไปได้เลย นี่ค่ะ แล้วค่อยมาเก็บกวาดอีกทีนึง ตัดไปก่อน สีแดงนี่ก็ร่วงแล้วค่ะ ใส่ปุ๋ย โอ้ กิ่งนี้หักข้างในเลยนะคะ แหม ใครอยู่ใกล้ๆอาจจะบอกว่า โอ้ อยากได้กิ่งจังเลย ไปขอกิ่งไปปักชำ ก็จริงนะคะ <laughs> อยู่ใกล้ๆ กิ่งปักชำใส่ปุ๋ยได้เลย ฉีดยาได้นะคะ เพราะช่วงนี้หนอนแมลงมาแล้ว ที่แน่ๆ เชื้อราแป้งนั่นแหละค่ะ หนอนแมลงไม่เท่าไหร่นะคะ เชื้อราแป้งนี่ รักษากันยากนะคะ นี่สีแดงนะคะ ถ้ามันดอกเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีแดง เดี๋ยวปล่อยไว้นานมันก็จะเป็นลูก กินสารอาหารเยอะมากนะคะ คือกินปุ๋ยกินน้ำกินอากาศนี่แหละค่ะ ที่เอามาหล่อเลี้ยงนี่แหละ คำว่าสารอาหารก็ มันก็จะต้องไปเลี้ยงเมล็ดก่อนนะคะ ก็จะได้ไปส่วนอื่น ถ้าส่วนนี้หายไปมันก็เออไปเลี้ยงลำต้น อย่างน้อยก็ทำให้กิ่งใหม่แตกเร็ว กิ่งกระโดง แตกเร็วขึ้นนั่นแหละค่ะ ต่อไปก็คือหน้าที่ของกิ่งกระโดงนะคะ ที่จะต้องแตกมาให้เรา ของหนูตอนนี้แตกเกือบทุกต้นแล้วนะคะ นะ ถ้าแตกกิ่งกระโดงดีต้นใหญ่ขึ้น ปีหน้าก็คือผลงานที่มันจะออกดอกให้เรานี่แหละค่ะ กิ่งปีเนี้ย เยอะใหญ่งามก็ จะกลายเป็นผลผลิตของปีหน้านะคะ ถ้ายิ่งกุหลาบเลื้อยยิ่งดีค่ะ ดูสิคะ นี่ สีชมพูนะคะ เหลือดอกเล็กไว้ก่อน ดอกเล็กยังไม่ได้ตัดนะคะ เพราะยังไม่ร่วงปล่อยไป ตัดแต่ชมพูดอกใหญ่ <laughs> ตรงนั้นยังเหลืออยู่เลย ไม่ได้เก็บไว้นะคะ ไม่มันมือขึ้นไม่ถึง เสร็จแล้วค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เก็บกวาดนะคะ ดูผลงานกันค่ะ ทั้งแดงทั้งชมพูนะคะ เหลือแค่ดอกเล็กเท่านั้นละค่ะ ที่เอาไว้ตอนนี้ เนี่ยผลงาน เรียบร้อยนะคะ ตัดเสร็จแล้ว ไปดูข้างในกันค่ะ ข้างในก็ ตัดเสร็จแล้ว เนี่ย ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> เหลือสีแดงกับสีชมพูตรงกำแพงนั่นแหละค่ะ พวกนี้ก็จะออกดอกให้เรื่อยๆนะคะ กุหลาบทรงพุ่มเนี่ย รอบดอกของกุหลาบก็ทุกสายพันธุ์ค่ะ คล้ายๆกัน เดือนครึ่งหรือ สี่สิบห้าวันนะคะ เร็วช้าก็ สองสามวันนะคะ เกินกันไม่เยอะนะคะ ดอกเล็ก ดอกเล็กลง แล้วก็น้อยลง อาจจะมีบางสายพันธุ์ที่ดอกแค่ครั้งเดียวนะคะ บางสายพันธุ์เท่านั้น แต่ที่ในบ้านนี่คือมีรอบสองแล้วก็รอบสามนะคะ ที่บ้านนะคะ แค่ไม่เยอะ ดอกไม่ใหญ่แค่นั้นเอง แต่ว่ามีรอบสองรอบสาม พอถึงหน้าหนาวก็นู่นละค่ะ จนถึงเดือนสิบสองนู่นนั่นแหละ ไปพักต้นก็ เดือนสิบสองสิ้นเดือนนั่นแหละค่ะ แล้วก็เดือนหนึ่งเดือนสอง หนาวก็พัก เดือนสามก็เริ่มแตกตา อันนี้ด้านในนะคะ รอบดอกเร็วหรือช้าก็อยู่ที่การบำรุงด้วยค่ะ ดินฟ้าอากาศน้ำผสมกันหลายปัจจัยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เดือนครึ่งหรือประมาณ สี่สิบห้า วัน ห้าสิบ วันก็จะมารอบต่อไป อันนี้ย้ำเป็นรอบที่สองนะคะ เออ สองอาทิตย์แล้วรอบต่อไปมีอ่ะไม่มีนะคะ หรือหนึ่งเดือนรอบต่อไปมีเนี่ยก็หายากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือสีแดงตรงนี้มันยังมีอยู่งามอยู่หน่อยนึง หนูก็เลยปล่อยไปก่อน นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เสร็จแล้ว เก็บใส่ขยะใส่ถุงก็ทิ้งได้เลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาอัปเดตกันประมาณนี้นะคะ วิธีตัดแต่งกิ่งกุหลาบเลื้อย ไม่ได้ยากนะคะ ง่ายๆ เสร็จแล้วก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ย ถ้ามันฝนไม่ตกก็รดน้ำไปเลยนะคะ แล้วถ้ามีหนอนมีแรงก็ฉีดยาเลย หนูก็จะฉีดยานะคะ จะฉีดยา เดี๋ยวกลางคืนนี่แหละค่ะ ถ้าลมไม่แรงก็อาจจะฉีด ถ้าลมแรงก็จะหยุดไปก่อนนะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ฉีดยา เช้าก็ได้ แล้วก็ตอนเย็นก็ได้นะคะ ฉีดยา ถ้าใครกลัวมันไหม้ก็นั่นแหละค่ะ เช้าเย็นนะคะ โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ จริงๆแล้วหนูอยากตัดหญ้านะคะเนี่ย หญ้ามันมันไม่ได้ตัด เห็นขาวๆนั้นดอกหญ้าเต็มเลยนะคะ มีแต่ดอกหญ้าเต็มหมดเลย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ